สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆเนาะวันนี้ก็มาพบกับน้องบีอีกแล้ว หลายๆ คนอาจจะแปลกใจว่าเป็นหยังบีคือใส่เสื้อบอลแนวนี้ ก็บ่ได้ไปเตะบอลหรือว่าสิไปเชียร์บอลอยู่ไสหรอก แต่มื้อนี้สิตามพี่ dj bbm ไปในรายการ near game ไปเบิ่งกันเลย บ๊ายบาย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ near game รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสสังคมของคนเล่นเกมมากขึ้นอยู่กับผมกับ dj bbm วันนี้นะครับมีการร้องเรียนจากผู้ชมทางบ้านเนี่ยว่าน้องคนนี้เขาใช้โปรหรือเปล่าเขาโกงหรือเปล่าวะเขาถึงแบบขึ้นมาติดอันดับต้นๆของเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือเกม footballcitystar นะครับผม ผมได้เบอร์เขามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะโทรไปอามเขาดูเนี่ยว่าน้องคนนี้มันโกงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนะสิงห์เหรอชื่อสิงห์ใช่ไหม เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยกะโหล ไอ้น้องชื่อสิงห์ป่ะเนี่ย ได้ข่าวว่าช่วงนี้เองฮอตเหรอเองไม่รู้จักเฮียเหรอเฮียกวงไง เออไหนเองบอกว่าเองเก่งเหลือเกินในเกมเนี่ยนี่เทพเจ้าอันดับหนึ่งของเกมไงโกงจริงหรือเปล่าถ้าโกงเองเจอเฮียแน่ไม่ต้องท้าทายเดี๋ยวหูสั่นนะเดี๋ยวเฮียไปถึงบ้านเลยเออเดี๋ยวเจอกัน เออออกมาหน้าบ้านดิสิงห์สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
นี่สิงห์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮียควงเองครับเห็นมีน้องๆเขาบอกว่าน้องไปโกงไปอะไรโกงจริงเปล่าอะไรเป็นยังไง
อ๋อบอลเหรอครับพี่
ใช่ไอเกมเนี้ยไหนดูเนี่ย
อ๋อ กำลังเล่นอยู่พอดีเลย
อ๋อ ไหนดูสิมันเยอะอะไรขนาดไหน
มาเลยครับมา
โอ้โห
เล่นอย่างเงี้ยมันสะใจดี
เกิดมาผมยังไม่เคยพบเคยเห็นใครที่ใช้จอคอมพิวเตอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โห
อย่างเงี้ยพี่สะใจจอยสอง
แล้วนั่งเนี่ยไม่เชิญผมนั่งเลยครับ
จอยอ๋อลืมเลยพี่
แหมนี่ก็คือหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกกล่าวหาว่าเขาใช้โปรแกรมในการโกงเกมนี้เดี๋ยวแนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงครับว่าชื่ออะไรเราเล่นตำแหน่งไหนครับ
ครับ ผมชื่อสิงห์นะครับ จากเกม footballcitystar นะครับอ่าเล่นตำแหน่งกองหลัง ตอนนี้เลเวล สามสิบหก ตัวละครในเกมก็ชื่อสิงห์เลยครับ เล่นตัวเป็นเพศหญิงครับ
เล่นมานานยังเนี่ยเกมนี้เล่นมานานยัง
เล่นมาตั้งแต่เปิดเลยครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเล่นตัวละครตัวผู้หญิงครับ
เห็นเขาใช้ชายกันเยอะก็เลยเอ้ยเล่นเพศหญิงเนี่ยเหรอวะเด่นดี
ก่อนจะมาเล่นเกมนี้คือแบบมีจุดประสงค์อะไรในการที่จะมาเล่นเกมนี้
ชอบเล่นบอลอยู่แล้ว
เป็นคนชอบเล่นบอลอยู่แล้วพอเห็นเกมนี้ปุ๊บเฮ้ยสนุกดีอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเล่น
อ่าใช่ อ่าใช่ พอเล่นมาปุ๊บก็ติดติดยาวไม่ไปเกมไหนเลยเล่นอยู่เกมเดียวเนี่ย
อันนี้ไม่ค่อยบ้าเลยนะจอสองจอนี่โน้ตบุ๊กนี่อีกนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดหน้าจอโอ้โหอุปกรณ์นี่เยอะแยะเลยลงทุนเยอะไหมครับเนี่ย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ถามนิดนึงไอ้นี่เนี่ยหูเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับทำให้เล่นเล่นเก่งไหมครับ
อ๋อมันทำมันทำให้สาวกรี๊ด
อ๋อทำให้สาวกรี๊ดจริงๆไม่ได้เกี่ยวอะไรผมก็สงสัยมานานแล้วตอนนี้ก็คือคุณกำลังเป็นเป้าหมายของเหล่าบรรดาคนเล่นเกมนี้สถิติของคุณเนี่ยมันโดดเด่นกว่าคนอื่นเขามากเหลือเกินเนี่ยทั้งในเว็บบอร์ดเนี่ยเขากำลังแบบสงสัยว่าใช้โปรแกรมโกงหรือเปล่าวะคุณเล่นเทพจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคุณมีความคิดเห็นยังไงครับกับเรื่องนี้โกงเขาไหมบอกเขามาตรงๆเลย
ไม่ได้โกงเลยครับอ่า
อ่ะไม่ได้โกงคือตอนนี้ผมดูจากสถิตินะครับของคนอื่นเนี่ยเขาเพิ่งร้อยสองร้อยแต่ของคุณเนี่ยมันดีขึ้นไปสองพันอย่างเงี้ย
ที่ ไอ้ตรงนี้ผมสามารถทำให้เพื่อนๆทางบ้านดูได้เลยว่า
ทำให้ดูได้ด้วย
ไอ้เลี้ยงผ่านเยอะๆเนี่ยแมตช์หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยมันทำกันยังไง
คนคนเดียวทำไมถึงต้องมีจอยถึงสองอันครับ
เล่นสองจอครับ
แล้วถามหน่อยว่าระหว่างไอ้คีย์บอร์ดกับจอยเนี่ยเล่นใช้จอยแม่งโกงผมว่าอะไรเกี่ยวไหมครับ
ผมคิดว่ามันแล้วแต่คนจะถนัดมากกว่า
อืม
บางคนเล่นคีย์บอร์ดเก่งก็มีเล่นจอยเก่งก็มี
อันนี้เราใช้ใช้จอยมาตลอดหรือว่าเมื่อก่อนเล่นคีย์บอร์ด
ใช้ เริ่มปุ๊บก็ใช้จอยเลยเพราะว่าถ้าเกมบอลอย่างเงี้ยไม่มีใช้จอยผมไม่เล่นแน่นอน
แล้ว ตอนนี้คุณเล่นตำแหน่งกองหลังใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ะคุณทำไมถึงชอบเล่นตำแหน่งนี้ครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะที่ผมเล่นกองหลังผมคิดว่ากองหลังมันเป็นตำแหน่งที่คนเขาเล่นน้อยเข้าห้องไหนมันก็มีทีมเล่นทีมเล่นตลอดได้เล่นทั้งวันน่ะกองหลังอ่ะถ้าเล่นกองหน้าอย่างเงี้ยมันจะหาทีมยาก
ผมก็นึกว่าคุณมาก่อนเคยเล่นกองหน้ากลางแบบประมาณว่าเฮ้ยยิงไม่ได้เสียลมณ์กูเล่นกองหลังแม่งหรือว่าไม่ค่อยมีใครเล่นเทคนิคของกองหลังเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันเป็นพิเศษว่าของกองหน้ากับกองกลางเนี่ยมันต่างกันยังไงมันมีอะไรดีกองหลังเนี่ย
คือมันเป็นตัวแบบสุดท้ายไงมันแบบว่าสกัดบอลมันจะโดนบอลง่ายกว่ามันมีพื้นที่เล่นเยอะกว่ากองหน้ากองหน้าไปทางไหนปุ๊บก็ตันก็ตันก็ตันถ้าเป็นแบบว่าไม่ฝีมือจริงนะ
ไอ้สถิติของคุณเนี่ยในการเลี้ยงผ่านกองหลังเนี่ยนะครับที่คุณโดดเด่นเหลือเกินขึ้นไป สองพันกว่าครั้งกับคนอื่นเขาเนี่ยเพิ่งได้แค่
อ๋อ
สองสามร้อย ครั้งเนี่ย
ตอนนั้นผมว่างไง
ว่าง
ตอนเช้ามาเนี้ยผมเข้าเกมไปปุ๊บ
อืม
ไม่มีทีมเล่นสร้างห้องมาก็ไม่มีทีมใช่ไหม
อืม
แล้วผมก็เลยเอ้ยคอมมีหลายเครื่องไว้เปิดได้แปดจอไว้เออก็ลองเปิดมันเลยอ่าพอเปิดมาปุ๊บแล้วก็ลองเอามาเลี้ยงยิงไปยิงไปคนเดียวงั้นอ่ะเล่นไปปุ๊บแล้วผมก็ลองเลี้ยงหมุนรอบตัวฝั่งตรงข้ามเราอ่ะอ่าพอหมุนครบรอบหนึ่งมันก็จะได้เป็นเลี้ยงผ่านหนึ่งใช่ไหมพอเราก็วนไปเรื่อยๆมันก็จะได้เยอะ
ครับ อืม อืม
แค่นั้นเอง
สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ยเยอะขนาดนี้มันมีในเว็บบอร์ดเนี่ยเขาถามว่าคุณเคยเล่นสูงสุดถึงห้าจอเนี่ยจริงหรือเปล่า
แปด
แปดจอคุณเล่นยังไงครับแปดจอเนี่ย
ผมเล่นคนเดียวและอีกเจ็ดตัวคือยืนนิ่ง
ก่อนจะเราจะไปดูว่าเฮ้ยเทคนิคการเล่นอะไรยังไงเนี่ยคุณมีความคิดเห็นยังไงกับพวกที่ใช้โปรพวกที่ใช้บอทอย่างนี้ครับ
ถ้าใช้โปรใช้บอทนะมันก็เป็นการเอาเปรียบแบบ
กากไหมกากไหม
แบบว่าผู้เล่นคนอื่นนะ
เอาตรงๆเลยกากไหมพวกเนี้ย
อ่า ค่ะ
เอออย่าไปใช้เนาะต้องไป
อ่า
สังคมเกมมันไม่สมควรนะครับเอางี้มาเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูกันว่าเขามีเทคนิคในการเลี้ยงผ่านยังไงถึงมีสถิติสูงขนาดนั้น
เริ่มต้นคืออันนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่สี่จอนะครับคือเครื่องละสองจอพอเสร็จปุ๊บผมก็มาสร้างห้อง free mode เล่นโหมด สองสอง เพื่อที่จะให้เล่นเกมได้ free mode ตอนนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ มามันจะแยก free mode กับ team mode จะแยกแบบว่าสถิติแต่ก่อนถ้าเอามาเล่น free mode เนี่ยมันก็จะนับรวมกันหมดเลยทั้ง free mode ทั้ง team mode
สรุปง่ายๆคือว่าสถิติที่คุณโดดเด่นขนาดนั้นคือคุณเล่นมาตั้งแต่แรกเลยแล้วสถิตินั้นก็คงอยู่ตั้งแต่นั้นมาถึงปัจจุบันจนเขาเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วอย่างนี้ใช่ไหมอัปเดตแล้วอะไรอย่างนี้ก็มันก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ใช่
เท่ไหมเอาเรื่องจริงเท่ไหมขึ้นไปอยู่ตรงนั้นคนเห็นปุ๊บเท่ไหม
ก็ เอ้ยมันก็เฟี้ยวดีนะเอ้ยปกติมันจะ
อ๋อเฟี้ยวยัง
มีกองหน้ากับกองกลางใช่ไหมที่จะเลี้ยงผ่านได้เยอะแต่นี่เอ้ยกองหลังเฮ้ยมันเท่มันทำมันทำไงวะ
อืม โอ้เอาโชว์เลยมันยังไงต่อปุ๊บอ่ะลองทำให้เพื่อนๆดูดิ
อ่าอ่า อ่าก็คืออย่างนี้ผมเปิดสี่จออย่างนี้นะอ่าปุ๊บแล้วกดพร้อมแล้วก็อันนี้ปุ๊บกดเริ่ม
อ่ะครับ
อันดับแรกคือผมจะสาธิตการเลี้ยงผ่านแบบธรรมดาก่อนวิ่งไปหมุนรอบหนึ่งแล้วดูเกจด้านบนถ้าผ่านรอบหนึ่งมันก็จะขึ้นมาจึ๊กหนึ่งเห็นนะ
อ๋อด้านทีมแดงข้างบนนู้นใช่ไหมอ๋อ
อ่าอ่าใช่ใช่เนี่ยนะมันจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ได้รอบหนึ่งเป็นสองผมก็จะเอาตัวละครเนี่ยอีกจอหนึ่งอ่ะวิ่งมาใกล้ๆกันแล้วผมก็วิ่งมา
อ๋อนี่คือการเลี้ยงผ่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับรอบหนึ่งมันจะขึ้นสองเด้งใช่ปะตึ๊กตึ๊กอ่าอย่างเงี้ย
โอ้มันขึ้นตึ๊ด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 เลยนะเด้งข้างบนเนี่ย
แล้วถ้าสมมติว่าเปิดหกจอใช่ไหม
อืม
ก็เอาตัวมายืนสามตัวมันก็จะได้รอบหนึ่งสามถ้าเปิดแปดจอรอบหนึ่งก็จะได้สี่
อื
แต่อันนี้สองคนนะจบแมตช์หนึ่งจะได้เลี้ยงผ่านหนึ่งร้อยครั้ง
ม อืม
อ่าเนี่ยก็เลี้ยงเลี้ยงแค่นี้เลี้ยงวนอยู่แค่นี้
ก็เล่นอย่างนี้ยันจบเราตอนเราว่างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จนจบ ใช่ ใช่หรือจะจะปั๊มส่งก็ได้ปั๊มส่งก็นั่งกดสองจอย
อืมอืม
x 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 ส่งรัวๆแค่นั้นครับพอก็จะหมดเวลารู้ก็ไปยิงสักลูกหนึ่งก็ได้
ตอนนี้ตอนนี้มันยังนับอยู่ไหมสถิติตอนเนี้ยที่หมายถึงว่ายังไปโชว์ในสกอร์ตรงนั้นอยู่ไหม
นับครับมันจะเป็นสะ
ก็ยังไปรวมอยู่ดี
สะสมทั้งหมดตั้งแต่เราเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดเลย
อื มอันนี้ไม่เรียกว่าการใช้โปรนะครับผมนี่เขาเรียกว่าการปั๊มหรือว่าเป็นเทคนิคที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้จริงหรือวะผมก็ได้พามาดูแล้วว่าเนี่ยนะวิธีการเล่นเทคนิคการอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาไม่ใช้โปรแกรมโกงสำหรับคนที่คิดว่าเขาโกงอะไรเงี้ยคุณเห็นเขาใช้เทคนิคการปั๊มอะไรอย่างเงี้ยคุณอย่าคิดว่าเขาเนี่ยโอ้ยฝีมือกะโหลกกะลานะครับผมได้รางวัลมึงไม่เล่นเกมได้เคยมีแข่งไหม
อ๋อรางวัล ก็ครั้งแรกตกรอบแรกครั้งที่สองได้ที่สองครั้งที่สามก็ได้ที่สองและครั้งสี่นี่ก็ได้ที่สามครับแต่
แสดงว่าแข่งขันนี่แทบจะทุกรายการของ
ครับ ครับก็แข่งหมด
เกมเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
แต่ก็ฝีมือไม่ได้เก่งนะอ่าแต่
ไม่ได้เก่งคุณมีแบบว่ามีไอดอลในเกมบ้างไหมมันจะเล่นไหมคนเนี้ย
สำหรับกองหลังนะครับ
อ่าสำหรับกองหลังเลย
ผมชื่นชอบอยู่สองคนนะมันจะมีหนูดำ
ครับ อืม
อ่าเป็นคนที่เล่นเหนียวแน่นมากตัดบอลก็เป๊ะเสียบบอลก็แม่น
อืม
อย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับเปเป้จะเป็นคนที่ยืนคุมหลังได้ดีมาก
อืม
ออกบอลก็ดี
คุยกันวิธีการอะไรเสร็จเบ็ดเสร็จอะไรเงี้ยพวกนี้ละถามจริงตอนนี้ทำงานหรือว่าเรียนอยู่
ทำงานครับ
ทำงานผมฝากไว้เลยนะครับสำหรับคนภายนอกหรือสื่อต่างๆที่มองว่าเฮ้ยเกมเป็นสิ่งไม่ดีเนี่ยเล่นเกมแล้วเป็นเด็กติดเกมเสียการเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนี้เป็นไงครับคนทำงานเขาก็เล่นเกมกันได้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเกมได้หมดเพียงแต่เราต้องจักแบ่งเวลาในการเล่นเกมนะผมแยกแยะออกว่าเฮ้ยงานคืองานเรียนคือเรียนเกมคือเกมนะวันนี้มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนไหมครับ
ถ้าสนใจเล่นเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากชอบแนวสไตล์ฟุตบอลนะก็มาลองเล่นดูครับ
เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆบอกเฮ้ยเก่งจริงหรือเปล่าลองลองเล่นกับผมหน่อยได้ไหมสักหน่อยไหมนี่ผมดูจอไหนเนี่ย
อ๋อได้ได้ ให้พี่ดูจอนู้นผมดูจอนี้
โอ้โหตาลายอันนี้ใช่ไหมโอเค
พี่อยู่คนละฝั่งกับผม
ดูนะครับผมใช้ตัวละครชื่อทีมงานนะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าเทพจริงหรือเปล่าว่าผมเสื่อมเงินเนี่ยครับไม่โอ้โหไม่เข้าแหม
อันนี้ก็
โกนี่เราบังคับได้ไหมเนี่ยโกเนี่ยบังคับได้ไหม
อ๋อไม่ได้ครับโก
ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหเทคนิคการแย่งการบังบอลนี่เยี่ยมจริงๆทำไมของผมทำไมการแต่งตัวมันกากจังอะครับ
อ๋อมันเป็นเลเวลหนึ่งไงครับพี่
อ๋อแล้วแล้วไอ้ที่ว่าชุดอะไรอย่างงี้ต้องต้องยังไงครับต้องทำไงครับ
สร้างสร้างให้ อ๋อชุดนี้ผมได้มาจากกล่องของพีพีแจกของครับ
อืม
อ่าหลุดหลุดแล้วเป็นไงโอ้โหไม่เข้าครับ
โอ้โห ยังยังอยู่ยังเหนียวอยู่ยังเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอดรอดไปได้ไงวะเนี่ยมีเทคนิคการยิงแม่นๆไหมแบบ
อีกที ไอ้ ซ้อมให้เยอะๆซ้อมยิงแล้วแล้วมันก็จะรู้จุดของมันเอง
อ๋อซ้อมมาเยอะ อืมเอาละครับผมหลุดแล้ว ยิงโอ้โอ้โหไม่เข้า
โอ้โห โกเหนียวโกเหนียว
แมตช์หนึ่งนี่ใช้เวลานี่ก็ประมาณ
สามนาทีกว่าๆมาแล้วครับ
ยังไงครับยังไงครับยิงครับ
ไอ
โอ้โหไม่เข้ายิง
้ โอ้โหไอ้
โอ้ยยิงโอ้ ยเข้าอีก เราเอาชีวิตจริงของเราในการเล่นฟุตบอลมาจำลองในเหตุการณ์เกมไหม
อ๋อก็
ว่าเฮ้ยเราต้องบังอย่างนี้ทางทางบอลต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ทางบอลมันจะคล้ายๆกันบางแบบจังหวะมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นแค่
อืม
แข็งแรงเลยก็เล่นสู้คนอื่นสบายแล้ว
อืม เอ้าโอ้โหน้ำเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เทพปีโล
โอ้โห คมจริงลูกนี้และที่เนี่ยเป็นเป็นไฟอย่างนี้คืออะไรครับ
อ๋อมัน มันเป็น skill ครับ
อืม skill เมื่อ
คือเรากดทีนึงมันก็จะขึ้นครับเพื่อที่แบบจะให้มันเพิ่ม
อื มเหมือน action เหมือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะให้มันเพิ่มแบบพลังมา
อ๋ออย่างนี้พลังหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยหายไปแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหโดนดักได้เนี่ย หมดเวลานะครับเรียบร้อยจบไปนะครับกับเกม footballcitystar เป็นไงชนะด้วยเป็นไง เป็นไงครับมันไหมครับ
<laughs> มันครับสูสีกัน
อุปกรณ์ของคุณขนาดเนี้ยเนี่ยมีทั้งจอมีทั้งเนี่ยอะไรเยอะแยะของคุณเนี่ยแม่คุณว่าไหมครับเอาตังค์มาซื้อพวกเนี้ย
อ๋อ ไม่ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงพี่เพราะว่า
ทำแม่ผมด่าแล้วเนี่ย
แม่ผมก็เป็นคนเล่นเกมด้วยเหมือนกัน
แม่เล่นเกมด้วย
ใช่ครับเล่นเล่นเกมออนไลน์เนี่ยแหละอ่าใช่
จริงเหรอ เดี๋ยวไปตามแม่มาให้ผมเลยดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปถามแม่ครับแป๊บนึง
เดี๋ยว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 รอผมแป๊บหนึ่ง รอผมแป๊บหนึ่งตามแม่งบท
เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับรอคุณแม่น้องสิงห์มาแป๊บเดียวนะผมรู้ว่ามาหรือยังไม่รู้ป่านนี้เอามาแล้วนะผมสวัสดีครับคุณแม่ครับเดี๋ยวเชิญเชิญด้านนี้นะครับเดี๋ยวน้องสิงห์นั่งนั่งฝั่งนี้ครับ
ครับ
นี่ก็คือนะผมคุณแม่ของน้องสิงห์นะครับน้องสิงห์ก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยไม่ว่าจริงเหรอเนี่ย
ค่ะไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่าใช่ไหมเหตุผลเพราะอะไรครับ
เพราะว่าลูกเขาก็รู้จักเวลาทำงานคืองาน เวลาเล่นคือเล่น
แล้วที่น้องสิงห์บอกคุณแม่เนี่ยเล่นเกมด้วยนี่เล่นเกมอะไรครับ
เกมโยกังค่ะ
คุณแม่นี่เล่นเกมโยกังเลยเหรอครับ
ค่ะเลเวลร้อยด้วย
เลเวลร้อยด้วยเป็นไง
ค่ะ
คุณแม่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเด็กที่เขาแบบเล่นเกมทางบ้านบ้าง
ก็ขึ้นแต่ละครอบครัวแต่ละความคิดของของคุณแม่แต่ละคนเนี่ยค่ะ
ก็คืออย่างคุณแม่ก็คิดว่าการเล่นเกมเนี่ยก็ควรรู้ได้รู้จักแบ่งเวลาให้ถูกยอดเลยครับคุณแม่นี่ไม่ว่าด้วยนะ
ใช่
ครับ
ไม่ว่าด้วยใช่ไหม
ครับ
น้องสิงห์รู้สึกยังไงครับที่มีคุณแม่ใจดีแบบเนี้ย
ดีใจพี่ที่มีแม่ใจดีแล้วก็แบบว่าเข้าใจในตัวผม
เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจเทคนิคต่างๆเนี่ยถ้าอยากจะแบบซิปเข้าไปถามอะไรเงี้ยได้ไหมครับ
ได้ครับถ้าเห็นชื่อผมเนี่ยตัวละครชื่อชื่อสิงห์ซิปมาได้เลยถ้าผมตอบเรื่องไหนได้ผมก็จะตอบให้อ่าแต่ถ้าเรื่องไหนแบบว่าไม่เก่งจริงอ่าผมก็จะให้แนะนำไปถามเพื่อนๆในเกมได้สังคมในเกมจะรู้จักกันหมดส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักกันหมดคนที่เลเวลสูงๆเงี้ยเล่นมานานจะรู้จักกันหมดครับผม
อ่า อืม ครับผมก็วันนี้นะครับที่เรามาได้ถ่ายทำมันถึงที่นี่เราก็ได้เห็นนะครับเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆนะครับผมทั้งอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยนี่จอมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่น้องสิงห์กับน้องสิงห์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับครับ
ครับ เอาละครับและช่วงนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมที่ได้รับ item code จากเราไปดูกันเลยครับ
และนี่ก็คือรายชื่อ สิบ สุดยอดเด็กเลี้ยงแกะจากกิจกรรมตามหาสุดยอดเด็กเลี้ยงแกะนั่นเอง ต้องขอบอกเลยว่าแต่ละมุกที่ส่งเข้ามานั้น create คำโกหกกันได้เมฟขิงขิงกันเลยทีเดียว แต่ยังไงก็ตามการโกหกในชีวิตจริงนั้นมันไม่เท่เอาซะเลย ถ้าคิดอยากจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะจริงๆแล้วก็ต้องที่นี่ sheepfarm dot playpark dot com และอย่าลืมติดตามกิจกรรมร่วมสนุกจากรายการ Near Game ได้ที่ playpark dot com นะจ๊ะ
วันนี้ผม ดีเจบีบีเอ็ม กับรายการ Near Game ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตาต้านภัทรปรียายืนยาวนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ตาต้านก็มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองนะคะ ภายใต้ค่าย จี ไอ ดี นะคะ ชื่อว่าเพลง Good Boy ค่ะ
ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 
ตาตั้นเป็นคนชอบร้องชอบเต้นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอได้รู้นะคะว่าเกม Superstar เกมคาราโอเกะออนไลน์ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ แล้วเกม Audition เกม dance ออนไลน์อันดับหนึ่งของคา dance ทั่วประเทศนับล้าน ไอ ดี ได้เอาเพลงของตาตั้นนะคะ ซึ่งก็คือเพลง Good Boy นะคะ เป็นซิงเกิลแรกของตาตั้นเนี่ยไปอยู่ในเกมนะคะ ตาตั้นก็รู้สึกว่าดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
ผู้ชายมันน้อยไปหน่อย
เธอเป็นยังไงฉันก็คงเป็นอย่างนั้นทำตัวดีฉันก็ดีให้ละกัน
ค่ะก็สำหรับซิงเกิลเพลง Good Boy ของตาตันนะคะ มีจังหวะที่สนุกสนุกค่ะ มีทำนองที่สนุกสนานนะคะ ตาตันรับรองว่าต้องถูกใจขาร้องขาเต้นแน่นอนค่ะยังไงตาตันก็ต้องขอขอบคุณทาง Audition นะคะ แล้วก็ซูเปอร์สตาร์มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ซิงเกิลเพลง Good Boy ซิงเกิลแรกของตาตันนี้ได้เป็นที่รู้จักของเพื่อนๆที่เล่นเกม Audition แล้วก็ซูเปอร์สตาร์ค่ะ
บาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 
ค่ะแล้วที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับกิจกรรมแต่งตัวอวตารเปรี้ยวซ่าสไตล์ตาตั้นเพื่อนคนไหนที่แต่งตัวอวตารนะคะ ได้เปรี้ยวซ่าถูกใจตาตั้นมากที่สุด ก็จะได้มา meet and greet แล้วก็ทานอาหารอร่อยๆ ฟรีๆกับตาตั้นไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะได้รับ rare item แบบถาวรไปเลยค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดของกิจกรรมนี้ได้นะคะ ที่นี่เลยค่ะ
มองด้วยตา ก็รู้เธอคิดอะไร
มาสนุกกันเยอะๆนะคะ ตาตั้นรออยู่ค่ะ bye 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 bye
ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ไม่ต้องมีคำอธิบาย